อยากให้ ทุกคนเห็นความ สดใสเบิกบานของเสียงจิ๊บจิ๊บจับจับเสียงนกคุยกันเสียงแมลงแมงมดนะคะ เป็นความสุขของคนคนหนึ่งนะคะ อยู่บ้าน ทำความสะอาดไป ตอนนี้มานั่งอยู่สเต็ปบนนะคะ แล้วก็ เราเตอร์ของ คอมพิวเตอร์นะคะ ของ Wi-Fi ก็อยู่ติดห้องเราเลยเนาะ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ หลายวันมากเลย ก็ไม่ได้ ปรับแต่งพื้น ถ้ามีโอกาสวันนี้ก็น่าจะใส่เป็น ลง กระดาษทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จัดการตรงที่มันรอยถลอกนะคะ พื้นไม้วิทยาศาสตร์นะคะ เป็นไม้เลียนแบบ มันลอกขึ้นมาแล้วเนาะ เพราะอายุ ของสีที่ตากแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลย ทำความสะอาดด้วยการฉีดล้างพื้น แล้วเราก็จะเริ่มต้น การบำรุงรักษาเนาะ ถ้าเราทำแล้วมันก็จะ ทำให้เรายืดอายุ ของเนื้อไม้ ชิ้นงานที่น่าใช้นะคะ ปีหนึ่งครบรอบขวบปีก็ทำครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างมาราคาบาทเดียวเนาะ เราพอใจในสิ่งที่เรามีและเป็นเนาะ ถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีและเป็นอยู่ มันจะทำให้เราเนี่ย ใช้ชีวิต อย่างวิ่งไปด้านข้างหน้านะคะ วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ไปไขว่คว้าเอาใหม่ สิ่งเดิมๆที่เรามีก็ไม่ปรับแต่งไม่ดูแลรักษาให้มันดีขึ้นนะ ถ้าเราไม่ทำให้มันดีขึ้น มันก็จะเป็นการละเลย แล้วก็ เขาเรียกว่า ไปหน้าเหมือนหมาว้อนะคะ ทำทุกอย่าง ให้มันเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ไปนะคะ เราต้องสานฝันว่าสิ่งที่เราได้อยู่ เรามีอยู่ เราทำดีแล้วหรือยังเนาะ ถ้าเราทำดี เราบำรุงรักษามัน มันก็จะอยู่กับเราได้นานมากเลยนะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นไม้สูงใหญ่นะคะ ที่บ้านของเราเป็นแบบนี้เนาะ ก็ มีต้นไม้หนาแน่นอยู่ทั้งบริเวณของต้นไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ ร่มรื่นไม่ร้อนเลยนะคะ ถ้านอนพัดลมก็ไม่เปลืองตังค่าแอร์ด้วยนะ เพราะว่าการมาเที่ยวเกาะพะงัน ถ้าเรายอมรับ ว่าเราจะอยู่กับสิ่งที่มันประหยัดได้ แล้วเดินออกเที่ยวเอาเงินไปกิน ไปเที่ยวไป drink ไปสังสรรค์ อยู่แบบนี้ก็ไม่เปลืองนะคะ แต่ถ้าเราพอใจจะให้คน service จากคืนละ 450 เราจะไปจ่ายคืนละ 6,000 คืนละ 3,000 ก็ไม่มีใครว่านะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเนาะ บางคนอาจจะทำงานมาเหนื่อย อยากจะทดสอบบริการที่หรูหรา ของ อาชีพบริการของการที่เราได้ ไปเที่ยวหรือว่าได้มาเที่ยวเกาะพะงันเนาะ ก็ทดสอบแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับกลุ่ม backpacker เหมาะมากที่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ มี Wi-Fi อยู่ในตัวทันทีเลยเนาะไม่ต้อง คิดมากว่าเราจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนั้นนะคะ จะเป็นห้องราคาถูกหรือราคาแพงก็มีน้ำร้อนน้ำอุ่น ที่เราติดตั้งปั๊ม ติดตั้ง ให้มันเป็น ระบบที่ ควรจะ นำมาใช้ อย่างเท่าเทียมกันนะคะ มันต่างกันตรงที่ว่าห้องแอร์แพงขึ้นเท่านั้นเองนะคะ พัดลมก็เป็นราคาปกติของราคาสะพายเป้เที่ยวเนาะ นี่แหละลักษณะของการที่